สวมชุดลายพรางแล้วเดินทางผมต้องไกลห่างจากบ้าน และแม่เป็นไงบ้างผมสบายดีแต่ว่ามีคิดถึงบ้าน หน้าที่ผมต้องทำอยู่ มีพี่น้องช่วยอยู่ข้างๆอยู่ ปกป้องเนี่ยประเทศกู จะต้องเจออะไรก็ยังไม่รู้ คืนนี้ต้องเดินลาดตระเวนเพื่อปกป้องชายแดนไม่ให้ใครมาข้ามเขต อาจมีคนยาเสพติดเข้ามาในประเทศมันเลยเป็นสาเหตุ อยู่ในป่ายามราตรีการในแต่หวังในใจคืนนี้นั้นผ่าน ผมจะช่วยดูแลคุณเองเมื่อผมเป็นลูกของชาติตอนผมเดินลาดตระเวน
คืนที่มันมีแต่หมู่ดาวจันทราที่เงียบเหงาสะพายปืนและมาประทับตรงบ่าฉันยังไม่รู้ในเรื่องราวฉันอาจจะต้องปวดร้าวและยังไม่รู้ว่าฉันจะเจออะไรเพราะในตรงที่ฉันอยู่มันช่างแสนว่างเปล่ามีเพียงแสงเบาๆจากดวงดาวร้อยพันใช่คืนนี้มันเหน็บหนาวได้แต่ภาวนาว่าฉันต้องสู้ในยามที่ฉันลืมตา
เดินเข้าไปในป่าหยิบ magazine เอาขึ้นมาใส่ไม่อยากให้มีแม่คาบเขาเมาไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรหยิบมีดเอาขึ้นมาฝ่าในป่าที่รกในพงในไผ่และไม่อยากจะเหนียวในกรงไกทำได้แค่เพียงเดินตรงไปแต่ก็มีในบางนาทีที่คิดถึงบ้านที่จากมันนะถ้าเจอศัตรูจะทำยังไงในใจก็ไม่อยากที่จะปะทะถ้าศึกนี้ไม่ชนะและลมหายใจผมมันจะขาดฝากบอกพ่อกับแม่ที่บ้านว่าลูกของท่านเป็นรั้วของชาติ
คืนที่มันมีแต่หมู่ดาวจันทราที่เงียบเหงาสะพายปืนและมาประทับตรงบ่าฉันยังไม่รู้ในเรื่องราวฉันอาจจะต้องปวดร้าวและยังไม่รู้ว่าฉันจะเจออะไรเพราะในตรงที่ฉันอยู่มันช่างแสนว่างเปล่ามีเพียงแสงเบาๆจากดวงดาวร้อยพันใช่คืนนี้มันเหน็บหนาวได้แต่ภาวนาว่าฉันต้องสู้ในยามที่ฉันลืมตา
มันก็ไม่เสียงที่มาปลุกให้ในลืมตาแน่จะไปแบบไม่คืนมาในป่ามันลับตาอาจต้องจากลา
เสียงนาฬิกาผมไม่ดังจากมือถือแต่มือถือปืนหนักก็ต้องฝืนในโสตประสาทที่มืดตื้อแต่มันคือหน้าที่ที่ต้องยึดถือตอนที่หากกระสุนมันขับเคลื่อนเข้าคราบเลือดสาดเปื้อนเป้า
พรุ่งนี้อาจไม่อยู่เล่าเรื่องเหลือเพียงน้ำตาที่เอ่อเคลือบเป้า
ขอแค่คนหนึ่งนั้นปลอดภัย
เพราะว่าคนทางนี้ไม่ท้อใจ
หน้าที่ที่พวกเราทำไป
เพื่อเธอเพื่อไทยคืนที่มันมีแต่หมู่ดาวจันทราที่เงียบเหงาสบายปืนแล้วมาประทับตรงบ่าฉันยังไม่รู้ในเรื่องราวฉันอาจจะต้องพูดเราและยังไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรเพราะในตรงที่ฉันยืนมันช่างแสนว่างเปล่ามีเพียงแสงเบาๆจากดวงดาวร้อยพันใช่คืนนี้มันเหน็บหนาวได้แต่ภาวนาว่าฉันต้องสู้ในยามที่ฉันลืมตาคืนที่มันมีแต่หมู่ดาวจันทราที่เงียบเหงาสบายปืนแล้วมาป ทับตรงบ่าฉันยังไม่รู้ในเรื่องราวฉันอาจจะต้องปวดร้าวยังไม่รู้ว่าฉันจะเจออะไรเพราะในตรงที่ฉันยืนมันช่างแสนว่างเปล่ามีเพียงแสงเบาๆจากดวงดาวร้อยพันใช่คืนนี้มันเหน็บหนาวได้แต่ภาวนาว่าฉันต้องสู้ในยามที่ฉันลืมตา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคุยถึงแก่นกับผมปรเมศผู้โตครับ
ดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะพบกันกับคุยถึงแก่นในเช้าวันนี้วันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 ค่ะคุยถึงแก่นเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 6:30 นถึง 8:30 นช่อง 2 NBT 2 HD นะคะ Facebook Live แล้วก็ YouTube ที่ Live NBT 2 HD ค่ะ
วันนี้เข้ารายการกันด้วยเพลงที่ชื่อว่าลาดตระเวน
ค่ะ
นะครับเป็นผลงานการทำ MV เนื้อร้องทำนองโดยคุณซีดีกันธีนะครับซีดีกันธีเนี่ยเป็น พลทหารนะครับเข้าราชการเป็นพลทหาร2ปีสังกัดพันรมทบที่11นะครับและก็ปลดประจำการไปเมื่อวันที่31ตุลาคมที่ผ่านมาร่วมกับเขาทำเพลงนี้ร่วมกับชินวุฒินะ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาแต่งเพลงนี้ขึ้นมาทำเพลงนี้ขึ้นมาแล้วมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะระลึกถึงพี่น้องทหารนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะแล้วได้รับแรงบันดาลใจจากการที่เขาเนี่ยเดินลาดตระเวนระหว่างฝึกทหาร แล้วก็ประสบการณ์ของการได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ
ครับ
ว่าประสบการณ์ของการที่ได้ลาดตระเวนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสรับรู้เรื่องเศร้า ของจ่าทหารคนหนึ่งที่ต้องเสียเพื่อนทหารด้วยกันไปจากการไปเหยียบกับระเบิด ที่เสียชีวิตที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะก็เลยหยิบเรื่องราวประสบการณ์ทั้งหมดตอนที่ตัวเองเป็นพลทหารเนี่ยมาเขียนเพลงนี้นะคะ คือมันอาจจะเป็นเพลงที่ออกเป็นในแนวฮิปฮอปนะคะแล้วก็มีช่วงแรปช่วงอะไรที่มันอาจจะฟังแล้วไม่คุ้นหู
ไม่คุ้นหูสำหรับบางท่าน
ไม่คุ้นหูสำหรับบางท่านแหมคุณต้องออกตัวแน่ๆไม่คุ้นหูสำหรับบางท่านแต่ว่าด้วยความตั้งใจของน้องทั้งสองคนที่ต้องการจะสื่อสารเรื่องราวเหล่านี้ออกไปให้คนได้รู้ว่าในขณะที่พวกเรามีความสุขกันมากนะคะในช่วงของ
อย่างผมเนี่ยคนสมัยใหม่คุ้นหูแล้วนะ ครับ
นี่เดือนสุดท้ายของปีแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่า
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเจอปัญหาแล้วทหารที่อยู่ในพื้นที่นั้นเขายังคงจะต้องดูแลตรงนั้นกันอยู่นะคะ
มาเนื้อเพลงนี่ก็ชัดเจนเลยนะครับคือคนที่เจ้าหน้าที่ที่ออกไปลาดตระเวนเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ในจังหวะทุกๆก้าวที่ตัวเองเดินไปเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะไปเหยียบกับระเบิดหรือไม่จะมีการถูกซุ่มโจมตีหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่สะท้อนผ่านบทเพลงคือเพลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจังหวะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะสื่อ เนื้อหาสาระแก่นสารหรือจิตวิญญาณของสิ่งที่อยากจะเสนอคือเราจะไปปิดกั้นว่าโอ้เพลงนี้มันยังว่า ทุกแนวได้หมดเลย นะครับแล้วยิ่งดีด้วยนะแบบนี้หลายคนบอกโอ้คนรุ่นใหม่จะได้
ค่ะ
มารับรู้
ใช่
ปัญหาต่างๆได้ผ่านบทเพลงที่เขาชื่นชอบนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ